นี่อัดอย่างนี้กดอย่างนี้
ยายก็เตรียมจาน
ยายก็เตรียมแต่จาน
โอเค อ่าร้องเพลง
เดี๋ยว มือ
ตา ลงมาเร็วๆตา
เร็วๆ
เร็วๆตา
กินตุ้ยละ
โนนกินใหญ่เลย อร่อยห่อเลย
อร่อยเลย อร่อยเลย ยังไม่ทันได้ก่อนบรรเลง โอเค
มันอีหยังล่ะเป็นอีหยังเนี่ย
อืม อะไรอีหยังอีหยังอะไรเนี่ย อ่าโอเคเอาใหม่หมด
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เอาใหม่หมดแล้ว
แล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหรอก
อ่าโอเคมาแม่ร้องเพลงให้ก่อน อ่า Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เย
ตบมือตบมือด้วย
จ้า
้
ตบมือ
จ้า ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ
จ้าค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแม่ก่อนขอบคุณค่ะแม่
ขอบคุณค่ะ อ่ะหอมแม่ด้วยอ่ะหอมแม่ด้วย
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเพิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวหอมก่อนหอมก่อนหอมก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวหอมหอมหอมแม่ หอมแม่ก่อน
หนูหอมแม่ก่อนหนูหอมแม่ก่อน
อ่ะมาหอมแม่ก่อน หอมแม่ก่อนหอมแม่ก่อน
หอมแม่แล้วแม่ตักให้ จุ๊บแม่ก่อนหนูจุ๊บแม่ เอ้ยเฮ้ย ชื่นใจ
ทันบอกว่าวะเนี่ย
โอเค
ไหน
โอเคไม่เป็นไร
กระเป๋า
โอเค
อ่ะ พอแล้วอธิษฐาน ขอให้หนูสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ไข้
มือ
ขอให้หนู เป็นเด็กดี ไม่ดื้อไม่ซน
สน
รักยาย
เรียนหนังสือเก่
รักตา
งๆ
รักนะคิว รักพ่อเบียร์ อ้าว
เอ้ย
รักพ่อเบียร์ก่อน รักแม่แต๊ะ ค่
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะอ่าขอบคุณค่ะก่อน
เดี๋ยว
โอเคพอแล้วอ่ะเป่าเป่าเป่า
สักทีสักทีเป่า อ่ะเป่า
บังคับกูจัง
อ่ะเป่า เอ๊ตบมือ
เย้ ไปไปไป
อ่ะเปิดไฟ เปิดไฟ เปิดไฟ กด กดตัวเดิมอ่ะ ตัวตรงกลางอ่ะ เราจะหยุดพอส